สวัสดีค่ะ มาพบกับเรรินนะคะ ที่ปรึกษาการขายของโชว์รูมฟอร์ดพระนครมอเตอร์ สาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะพามาชมกับเจ้าเอเวอเรสต์นะคะ รุ่น ยอดนิยมนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่กำลังฮอตฮิต ในขณะนี้มากเลยค่ะ เป็นรุ่นที่ลูกค้าต้องใช้เวลาความใจเย็นกับการรอคอยนิดนึง แล้วลูกค้าก็จะได้รถสวยๆ หล่อๆ แบบนี้ไปเชยชมเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรลินก็มากับรุ่น Everest Titanium Plus นะคะ ในรุ่นของขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อค่ะ 4x4 นั่นเอง กับราคาตั้งจำหน่ายนะคะ 1,854,000 บาทค่ะ แล้วเจ้าวันนี้กับเจ้าคันนี้นะคะ มาในคันสีดำนะคะ คมเข้มแบบนี้เลย พร้อมกับการตกแต่งรอบคันที่หล่อ smart มาก ๆ เลยกับชุดแต่งรอบคันวิกเตอร์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่า ความหล่อของเขามีจุดไหนบ้าง เพิ่มเติมยังไงบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ก่อนไปรับชมนะคะ ลูกค้าทุกท่านที่เข้ามานะคะ กดไลค์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องฟอร์ด โปรดีดีไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ได้ชมรถสวยๆ หล่อๆ แบบนี้ไปนานๆ และตลอดไปเลยค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ การตกแต่งของเจ้าเอเวอเรสต์รุ่นนี้นะคะ เขามาพร้อมกับการแต่งนะคะ ความหล่อด้วยชุด แต่งรอบคันนะคะ เป็นชุดวิกเตอร์นี่นะคะวิกเตอร์นะคะอยู่กับเรามาแสนจะยาวนานมากเลยค่ะ กับรุ่นเดิมนะคะ ปี 2021 แล้วก็มากับรุ่นนี้ด้วยนะ ชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ จะเป็นชุดกันชนด้านหน้ากันชนท้ายแล้วก็ในส่วนของสปอยเลอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดเลยค่ะ ด้านหน้านี่เลยค่ะ เราเป็นการครอบชิ้นงานนะคะ ตั้งแต่ใต้โคมไฟเลยนะคะ เราจะครอบด้วยการ ติดกาวนะคะในส่วนของยางกาวนะคะ เพื่อลูกค้าจะได้มีการปรับเปลี่ยนหรือว่าถอดได้ง่าย ๆด้วยนะคะ ก็ทำให้รถดูบึกบึนดูหล่อดูเข้มขึ้นมานะคะ ดูมีมิติขึ้นมามากยิ่งขึ้นจากตัวเดิมค่ะ แล้วในส่วนของรุ่น Everest 4x4 นะคะ ฟังก์ชันความปลอดภัยเข้ามากันเต็มพิกัดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ให้ถึง 6 ตำแหน่งเลยนะคะ เพื่อทำงานในเรื่องของการควบคุมรถให้อยู่ในช่องเลนนะคะ การควบคุมรถไม่ให้เบี่ยงออกนอกเลน แล้วเขาก็ยังมีกล่องนะคะ ตัวนี้ที่เป็นกล่องเรดาร์ด้านหน้านะคะ ที่ทำงานในด้านของระบบนะคะ เตือนกันชนด้านหน้าแล้วก็ตรวจจับคนเดินถนนด้วยนะคะ แล้วก็ระบบช่วยเบรกด้านหน้าให้ด้วยค่ะ มาพร้อมกับความหล่อของเขานะคะ หล่อเหลาในรุ่นนี้ไม่มีไม่ได้เลยกับชุดไฟหน้า LED Matrix นั่นเองค่ะ เป็นไฟหน้าแบบอัจฉริยะนะคะที่จะทำงานนะคะ ให้แบบอัตโนมัติไม่ว่าจะเป็นระบบไฟหน้าแบบสูงต่ำ Adaptive นะคะ ไฟนะคะที่เป็นระบบ High Beam Control นั่นเอง ลูกแก้วของเขามีความสว่างและความฉลาดล้ำลึกมากในการทำงานนะคะ เขาจะเลี้ยวแล้วก็มีการปรับในเรื่องขององศาความสว่างนะคะ ความชัดความมืดนะคะ โดยอัตโนมัติเลย ไฟตัดหมอกให้มานะคะ เป็นไฟแบบ LED แล้วเช่นกันค่ะ กระจังหน้านะคะ เราเสริมความหล่อด้วยกระจังหน้าทรงแรปเตอร์รุ่น V6 คำว่า Ford FORD เป็นสีดำคมเข้มแบบนี้เลย เดี๋ยวมาชมด้านข้างกันค่ะ ค่ะ ตัวรุ่นนี้นะคะเขามากับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร Bi-Turbo นะคะ ให้กำลังสูงสุดที่ 210 แรงม้า แรงบิดที่ 500 นิวตันเมตรกันนะคะ ไม่ต้องพูดถึงในด้านของพละกำลังการขับขี่ แม็กและยางค่ะ ตัวนี้เป็นแม็กยางที่เป็นแม็กยางสเปคโรงงานนะคะที่ให้มาเลยค่ะ แม็กขนาดขอบ 20 มาพร้อมกับยาง 255 ไซส์ 55 R20 กันเลยค่ะ เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ที่เป็นยางที่วิ่งได้ทั้ง on road แล้วก็แบบออฟโรดเลย ตัวนี้ออฟโรดเราก็ไปกันมาแล้วนะคะ ที่เมืองกาญนะคะ กับ Ford Everest ที่มีขึ้น กระจกข้างค่ะ เป็นโครเมียมนะคะ การตกแต่งของเขาจะเน้นความหรูหราให้มาจากโรงงานนะคะ มีกล้องนะคะ 360 องศามองรอบคันเลย รุ่นนี้จะเป็นในเรื่องของระบบเกียร์ 10 สปีด แต่เป็นรุ่นเกียร์แบบ e-shifter นะคะ เป็นระบบเกียร์ไฟฟ้า จะมีระบบช่วยถอยจอดแบบ 2.0 ให้แบบเต็มระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจอดแบบเทียบข้าง การจอดแบบเข้าซอง แล้วก็การออกจากซองนะคะ ทำงานเต็มระบบแบบอัตโนมัติกันเลยค่ะ ฟังก์ชันความปลอดภัยล้ำๆแบบนี้นะคะ กับราคาที่ถือว่าลูกค้าสามารถจับต้องได้ แล้วก็เป็นความต้องการสำหรับลูกค้าด้วย นี่คือสัญลักษณ์เครื่องยนต์นะคะ Bi-Turbo แบบนี้เลยค่ะ ค่ะด้านข้างตัวรถค่ะจะเห็นสัญลักษณ์นะคะคำว่าไทเทเนียมอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็บันไดข้างค่ะตกแต่งด้วยขอบโครเมียมเน้นความหรูหรามือจับประตูขอบโครเมียมนะคะพร้อมเบ้ารองมือเปิดประตูเราติดตั้งเพิ่มให้นะคะเพื่อกันรอยนิ้วมือนั่นเองแล้วก็ในส่วนของกุญแจนะคะของเขาจะเป็นระบบ Smart Keyless Entry นั่นเองเวลาลูกค้าอยู่ใกล้ตัวรถนะคะกุญแจอยู่กับตัวนะคะไม่ต้องหยิบหรือว่าไม่ต้องควักกุญแจออกมาสามารถ แตะนะคะไปที่มือจับประตูแบบนี้แล้วก็สามารถปลดล็อกรถได้เลยแล้วก็เวลาล็อกรถก็กดปุ่มนะคะเพื่อทำการล็อกรถแบบอัตโนมัติหรือ การอำนวยความสะดวกอีกอย่างหนึ่งที่ทาง Ford มอบให้นั่นก็คือระบบ Ford Pass Application นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถนะคะความหรูหราความพรีเมียมเขามีอะไรบ้างและระบบการใช้งานมีอะไรบ้างกันค่ะ ด้านนี้เลยค่ะเปิดประตูมานะคะการตกแต่งนะคะเขาจะมีไฟ Ambient Light นะคะในห้องโดยสารนะคะเป็นแสงสีฟ้าๆเขียวๆอย่างนี้ให้เห็นนะคะยามค่ำคืนมีความสวยงามมากแล้วก็ ที่วางแขนนะคะก็จะมีที่เปิดประตูอยู่ตรงที่วางแขนเลยแล้วก็การตกแต่งนะคะวัสดุนะคะจะเป็นหนังสังเคราะห์นะคะสัมผัสนะคะเป็นแบบ soft touch มากเลยนะคะสบายมือมากแล้วในส่วนของการปรับกระจกมองข้างนะคะก็เป็นลูกศร4ทิศทางแล้วก็เลือกซ้ายขวาได้พับกระจกได้ระบบ central lock ของเราจะเป็นระบบปรับพับกระจกมองข้างให้แบบอัตโนมัติเลยค่ะ ภายในค่ะด้านในเลยนะคะก็ มาพบกับ พวงมาลัยนะคะที่เป็น มัลติฟังก์ชันแบบนี้เลยค่ะก็จะเป็นในด้านของการควบคุมหน้าจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอข้อมูลการขับขี่แบบดิจิตอลนะคะแยกความสวยงามให้เห็นกันแบบนี้เลยนะคะเป็นแบบสีสีอันนี้เป็นหน้าจอขนาด 12 นิ้วกันเลยนะคะกว้างมากนะคะให้ความ เห็นชัดเจนมากเลยค่ะ แล้วก็ในด้านของการขับขี่นะคะเรามีระบบ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ให้ด้วยนะคะทำงานนะให้ถึงจุดหยุดนิ่งเราก็ไปต่อได้แบบอัตโนมัติเลยค่ะ ระบบเปิดปิดไฟหน้านะคะแบบออโต้มีให้ตรงจุดนี้เลยแล้วก็มีไฟตัดหมอกหน้าหลังให้นะคะเบาะนะคะเป็นแบบระบบปรับไฟฟ้าให้นะคะแบบ8ทิศทางทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารด้านข้างด้วยค่ะ นี่เลยค่ะหน้าจอ Ford นะคะในส่วนของหน้าจอกลางนะคะเป็นหน้าจอขนาด 12.1 นิ้วนะคะเป็นสามารถเชื่อมต่อนะคะกับโทรศัพท์มือถือในเรื่องของแอปพลิเคชัน Ford Pass การใช้งานต่างๆนะคะเดี๋ยวเรรินลงข้อมูลไว้ให้นะคะแล้วก็ระบบขับเคลื่อนนะคะ 4x4 นะคะมีโหมดปรับตรงนี้ให้ลูกค้าได้ปรับแล้วก็เลือกนะคะในส่วนของโหมดการขับขี่นี่เลยค่ะระบบเกียร์ e-shifter ของเรานะคะเหมือน การได้ขับขี่ยานอวกาศเลยกันเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้เป็นคอนโซลด้านหน้านะคะ มีระบบ wireless charge ให้นะคะ ช่องต่อ USB Type A แล้วก็ Type C ให้ แบบนี้เลย ภายในห้องโดยสารเป็นสีดำนะคะ หลังคา panoramic แบบ moonroof แบบกว้างมากเลยค่ะ ค่ะ กระจกมองหลังตัดแสงให้อัตโนมัตินะคะ พร้อม Type A ช่องเสียบต่อนะคะ เพื่อลูกค้าจะได้ติดตั้งในส่วนของ กล้องบันทึกหน้า มาดูห้องโดยสารด้านหลังค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างขวางมากเลยนะคะ ตัวนี้เรามี ช่องปรับในส่วนของอุณหภูมิแอร์นะคะ เป็นระดับพัดลมนะคะ ความแรงของพัดลมช่องต่อไฟนะคะ ปลั๊กอินนะคะ 230 โวลต์ 400 วัตต์ให้กันเลยค่ะ พร้อมช่องต่อ USB Type A Type C กันเลยค่ะ ค่ะ นี่เลยนะคะ ความหล่อของเขาค่ะ สปอยเลอร์ด้านหลัง เป็นแบบนี้เลยนะคะ สปอยเลอร์ ความหล่อของเจ้าชุดวิกเตอร์ ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะคะ เส้นสายงดงามมาก แล้วก็ในส่วนของกันชนด้านท้ายชุดงานวิกเตอร์ค่ะ หล่อกันแบบนี้เลย เป็นรูปเหมือนเลข 8 Infinity แบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ สัมภาระท้ายจะเป็นแบบ hands-free นะคะ ฝาสัมภาระท้ายจะเป็นแบบ hands-free ก็ลูกค้าสามารถที่จะคลิกเซ็นเซอร์นะคะ ให้เขาเปิดปิดได้แบบอัตโนมัติตั้งความสูงในส่วนของการใช้งานได้ด้วยนะคะ เบาะแถวที่ 3 นะคะ ปรับพับไฟฟ้าให้นะคะ ตัวนี้ นะคะ เลือกพับแบบซ้ายและขวาได้เลย นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยว ลูกค้ากำลังมารับรถแล้วนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเรลินฝากข้อมูลตรงนี้ไว้เท่านี้ก่อน แล้วก็ความหล่อๆของเจ้าคันนี้นะคะ เดี๋ยวไว้มีคลิปหน้านะคะ เรลินจะมาจัดเต็มเรื่องสเปค แล้วก็รายละเอียดของเขาเลยกับเจ้า Everest 4x4 รถยอดนิยมของพวกเราค่ะ ค่ะ และยังไงวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนลูกค้ามาตรวจรับรถแล้วก็ทำการส่งมอบกันนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้รับชมในส่วนของการรีวิวนะคะ สเปคแน่นๆของ Ford Ranger ทุกรุ่นให้ได้รับฟังกันค่ะ วันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ